ค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟกัน บอน Channel โอเคมาทุกคนค่ะสำหรับหลายๆคนก็คิดว่าเป็นอย่างจึงตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น ซึ่งมันอยากจะบอกว่าบอลไม่เคยขึ้นรถไฟนะคะทุกคนค่ะแล้วมื้อนี้บอลก็จะได้ไปขึ้นรถไฟแต่ว่ารถไฟนะมันเวลา รถไฟมันเวลา 9:30นะคะที่มันจะมาแต่ว่าตอนนี้บอลตื่นประมาณ 7:12แล้วก็อาบน้ำอะไรแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่าพี่อีกคนนึงนะคะที่จะไปกับเราซึ่งนางยังไม่ตื่นเราก็ต้อง ไปปลุกนางค่ะใช่นั่นคือภารกิจเราก่อนอันดับแรกแต่ตอนนี้เราต้องทาคิตาแลก่อนแล้วเราก็จะต้องรีบไปปลุกนางนะคะแล้วเราก็ค่อยไปว่ากันต่อที่ห้องนางหรือไม่งั้นเราก็จะทาครีมทาหน้าอะไรให้มันเสร็จสรรพนะคะแล้วก็ไปที่ห้องนางนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวบอลขอตัวรีบก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้รีบมากเราก็เพิ่งไปทำเล็บมาใหม่เห็นไหมสวยมากโอเคเดี๋ยวค่อยพูดกันตอนนี้เป็นเวลา8 โมงนะคะทุกคนแต่ว่า อีกคนนึงยังไม่ตื่นเพราะฉะนั้นเราต้องบุก อย่างเดียว เวลาอีกชั่วโมงครึ่งเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าจะทันหรือไม่ทัน ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็มาปลุกแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะหลังจากที่นางตื่น7 โมงนัดกัน6 โมงโอ้ตื่น8 โมงค่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงนะคะซึ่งเราต้องรีบแล้วเพราะว่ารถไฟจะออกเป็นเวลา9:30นะคะกว่าเราจะขับรถไปถึงเองวันนี้เราขับรถเบนซ์นะคะวันนี้เรานั่งรถเบนซ์ วันนี้เรานั่งรถเบนซ์นี่นะคะคือแสงบรรยากาศข้างนอกนะคะบรรยากาศกำลังดีเลยแล้วเราก็จะไป ขึ้นรถไฟปูนอันนี้เตรียมจักรยานไปพร้อมมาเที่ยวแบบว่าหนาวสินะแต่ว่าตอนนี้ก็บ่หนาวดอกแต่ว่าย้ำกลับตอนกลับนะคะวันกลับ1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มถึงนี่ก็จะประมาณ3 ทุ่มนะคะขอนแก่นไปอุดรด้วยเนี่ยไกลๆ100 กว่าโลแต่ว่าแบบ ไปนั่งเอา feel ซื่อๆนะ จิบชาจิบ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีรถไฟนะคะทันไม่ทันยังไงทุกคนก็ต้องรอลุ้นด้วยนะคะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะแดดแรงมากเลย เราคิดว่าอากาศมันจะหนาวนะมันก็หนาวอยู่แหละเขาขับรถมา แต่ว่าตอนนี้ นาที 9:20แล้วเหลืออีก 9:20 ป่ะ
เออ
9:19 20นี่แหละ เหลืออีกเวลาประมาณ10 นาทีนะคะรถไฟก็จะมาก็จะพอดีจากที่เราต้องขึ้นไปข้างบนไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ยู
วิ่งที่415รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีนครราชสีมา
ค่ะตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วนะคะเราเขินคนมากเลยคนเยอะ บอกว่าความรู้สึกตอนนี้นะคะคือน้องบอลลี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากความตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นรถไฟนะคะ รู้สึกดี25 บาท คนหาอยากจะบอกว่าเร็วมากรถไฟแบบเร็วมาก แล้วก็นิ่มมากนะคะทุกคนค่ะมันไม่ได้แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นแล้วก็25 บาท25 บาทไปขอนแก่นและอุดรเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันที่อุดรกันแล้วกัน นี่คุ้มแล้วค่ะทุกคนคือเรามานั่งแบบว่า นั่งเอาบรรยากาศ เฉยๆไปกลับเฉยๆนะคะตอนนี้คุ้มมาก บรรยากาศดีมาก ข้างนอกก็จะเป็นที่แบบป่าไม้ป่าอย่าง เป็นสวนเป็นป่าเป็นอย่างก็ว่าไป ชมบรรยากาศแล้วก็เป็นเสียงแบบ มันโอเคอ่ะแล้วมันก็ถูกมา25 บาทถ้าจะไปขึ้นรถบขสก็ประมาณถ้าไปขึ้นบขสมันเท่าไหร่90ไปอุดร90เพราะว่าจากขอนแก่นไปอุดรมันก็ประมาณ100 โลนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นขึ้นรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางบอลมาบอลได้ขึ้น 9:30 แต่ว่าพอไปถึงอุดรมันจะประมาณ 11:30 ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งหรือประมาณชั่วโมงประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่แต่ว่าก็มันก็โอเค อยากให้ลองมานะคะทุกคนค่ะเป็น feel แฟน feel อย่าง อุดรแล้วค่ะ คนคะเราใช้เวลาเดินทางแต่9 โมงจนถึง 11 โมงนะคะตอนนี้คือเราปวดดากมาก ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อค่ะตอนนี้คือขออนุญาตปวดดากก่อนแล้วหนึ่ง ปากเหลี่ยมแหงทาลิปมาแดงเทิง กิจของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะก็คืออยากมานั่งรถไฟแล้วก็กลับเฉยๆ ที่จริงเที่ยวเร็วสุดก็กับตอนทุ่มหนึ่งก็เลยต้องทาทุ่มหนึ่งนะคะเป็นเวลาที่เราจะต้องอยู่อุดรนะคะ11 โมง 11 โมงเที่ยง1 1 11 โมงเที่ยงบ่าย 1บ่าย 2บ่าย 3 4 โมง 5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งเป็นเวลา8 ชั่วโมง8 ชั่วโมง7 ชั่วโมงอุ้ยแต่ว่าจะเข้ามาปุ๊บก็คือเจอเสื้อเลย ร้านเสื้ออุ้ยวัดสันด้วย อุ้ยยังไงดีนะ <laughs> ยังไงดีนะเดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะเราตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ที่อะไรนะ UD อุดรธานีนะคะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า เขาจะไปใส่ตอนนั่นเองแล้วก็เลยเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปใส่ตอนและเราจะไปยังไงนั่นคือประเด็นของเรานะคะตอนนี้มากินข้าวอยู่นะคะมาซื้อข้าวเป็นผัดไทยนี่แหละตอนแรกว่าจะไปกินอยู่ขอนแก่นเมื่อวานนี่ก็เลยว่า ไม่ได้กินเมื่อวานนี่เพราะว่ามัน ก็เลยมากินอยู่อุดรบัตรไหนอ่ะอันนี้บัตรบอลปะ อันไหนของพี่เตยน่านูนของใครอันนั้นของบอล เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนรอบัตรก่อนนะคะแป๊บนึงบัตร ลืมได้ไงเนี่ย อ๋อเนาะคลิปนี้แบบเรียวๆเลยนะเนี่ย real time เดี๋ยวเราจะรายงานให้ดูนะคะว่าเราไปไหนบ้างอะไรยังไงที่เห็นนี่ไม่ใช่ไฟ1ไฟ2ไฟ3นะคะมีไฟ3อันนะคะ อันนี้คือเพิ่งไปกดสิวมานะคะนี่คือ หน้าที่เพิ่งไปกดสิวมานะคะทุกคนมันก็จะเป็นรอยแบบนี้นะคะสักประมาณ 3-4 วันหรือไม่งั้นก็3 วันแล้วมันก็จะลอกออกนะคะตรงรอยนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะช่วงแรกๆนะคะสำหรับใครที่กดสิวหรือว่ายังไงนะคะก็จะต้องทนหน่อยนิดนึงนะคะช่วงแรกๆกับบอลนาดำเลยเด้เป็นแบบ เป็น feel คนหน้าเข่าฝ่าบวกกัน10ที่อะไรคือมันแหล่มันดำไปเลยจริงๆนะแต่ว่าตอนนี้ก็ โอเคจะดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวมีคนมามองเราตอนนี้เห็นไหมมีคนมามองเรา คนเสื้อส้มเดินไปเมื่อกี้ โอเคเราไปก่อนนะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงกลางรางรถไฟนะคะเรากำลังจะไปศาลปู่ย่าจังหวัดอุดรนะคะซึ่งจากที่เขานัดไว้ว่าหนึ่งเขาสิมาถ่ายรูปสร้างกล้องก็บ่ออกมาเพราะว่าบ่มีเงินจ้างเขา สอง รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาเบ้าไว้ก็บ่มีไผอยู่แล้วก็บ่มีคนตื่น ซึ่ง จะต้องย่างอ้อมอุดรเมื่อนี่เป็นคอนเทนต์กันละกัน เดินอ้อมอุดรเดินยังไงตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงใช่ไหมพี่เตย ตอนนี้เที่ยง เดินยังไงถึง1 ทุ่มอ่ะ <laughs> โอ้ แดดก็แบบว่า ร้อนมาก อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ หรอ เดี๋ยวนะคะทุกคน น่ากลัวมาก นี่ค่ะถึงแล้วศาลปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งคนมาถ่ายรูปเยอะมากแล้วนะคะ เราก็เลยโอเคจะมาตามรอยก็แล้วกัน เสื้อก็ไม่มีหรอกค่ะตัวเดียวนี่แหละ
มึงมาวัด
มาวัด ใส่เสื้อแขนยาวกว่า
แล้วติ เขาวัดย่ำได้ย่ำนั้น
มาใส่กับใส่ตัวนี้ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกัน ค่ะเข้ามาข้างในก็ไม่มีอะไรค่ะนอกจากคำว่าร้อนร้อนอย่างเดียวอันนี้คือร้อนมาก ร้อนก้อนอันนั้น ย้ำมือใส่เลยย้ำมือแล้วมึงย้ำมือแล้วคุณซีซักเป็นยัง แล้วตอนนี้ร้อนมากเดี๋ยวเราขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนค่ะบรรยากาศถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก นี่แหละมาไหว้มาอะไรนะคะสำหรับคนที่ชอบมูเตลูเหมือนน้องบอลลี่นะคะ มีหมดทุกอย่างเลย นึกสิเป็นน้ำผู้ใดเงาเงากระตูนลงไปโลด โดด
คอนเทนต์เล่าแหละ
คนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หนองประจักษ์แล้วนะคะซึ่งแดดก็คือ เลิศมากแดดแบบแดดมากเขาสามารถเอามอเตอร์ไซค์มาได้แล้วนะคะเพราะว่า เพื่อนให้ยืมแล้วเรียบร้อย แต่ว่าแยกไปก็นั่นก็คือว่าเปิดเบาะรถว่าเป็นเติมน้ำมันบ่เป็น คำแหงนี่นะคะทุกคนค่ะหนองประจักษ์โอเคเราร้อนแดดเดี๋ยวไปเจอกันสถานที่ต่อไปนะคะร้อนมากนี่เราอยู่ที่วัด
โนนนิเวศ
นะคะทุกคนค่ะเรามาให้อาหารลาปูกันนะคะ นี่เขาไปยืมรถมอไซค์เขามาเห็นบ่นี่ ไปยืมเขามาเปิดบอลรถก็บ่เป็น <laughs> นี่เรามาให้อาหารป่า ให้ฟรีไม่คิดตังค์ เดี๋ยวน้องก็มา มิด กิลี <laughs> น้องกลัวแหละดูออก บรรยากาศนะคะ อุ๊ยน้องบอล ค่ะตอนนี้เราอยู่กรมหลวงนะคะแล้วเราก็มาไหว้ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานีนะคะอยู่ตรงห้าแยกนะคะตอนนี้ โอ้ยเมื่อไหร่จะ1 ทุ่มเนี่ยอยากกินหมูกระทะที่ขอนแก่นมากเลยตอนนี้อยากกลับขอนแก่นแล้วนะคะเพราะว่าอยากนั่งรถไฟ หวานๆนะคะ <laughs> ไม่มีที่ไปแล้วนะคะเพราะว่าเราไปเลาะมาเกือบหมดแล้วตอนนี้ เลาะเกือบเบิดอีหลีบ่เป็นเลาะเบิดละติบ่เป็นเกือบเบิดดอกเลาะเบิดแล้ว คนค่ะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้กะเอาไปสำหรับกันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพราะว่าตอนนี้นะเขาแบบเปื่อยแล้วนะคะนี่คือเราเอาเสื้อแขนยาวมาใส่นะคะเพราะว่ามันหนาวมากดู ว่างมากว่างมากๆเลยนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงจะถึงขอนแก่นนะคะตอนนี้อยู่อุดรนะคะสำหรับทริปรถไฟก็แค่นี้แหละค่ะเหนื่อยมากตอนนี้กลับไปคือลมตึ้งแล้วลมตึ้งได้เลยค่ะแต่ตอนนี้คือจมูกได้แต่กินหมูกระทะค่ะอยากกินหมูกระทะอยู่นะ ค่อยว่ากัน